ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้อยู่โฟกัสเทนะครับวันนี้จะมาแค่เกมวีเหมือนเดิมนะ
ก็กาโอ้ยมาให้ดี
ซีรีส์ใหม่มาแล้ว นะครับผม
โอ้ย
อันนี้มันยังคือวิเดิม นี่พวก PVGC นะ โอ้มีดนี่ก็มา ตังยังมี ไหนแล้วทำให้ตัวเต็มแป๊บ ทำไมถึงทำกับฉันได้ สับไฟไม่หมดทีเพิ่มเลือด 10%เอ้ย
เดี๋ยวคนนี้อยู่ฝ่ายมึงนะ
เพิ่มเลือด10อยู่ไหน
ต่อให้นะ มาเจ๊
7 วันเลยเหรอวะ ก็โอเคอยู่
โอ้ย
เราไปเข้าคลังแสงกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวซื้อตั้งก่อน Tactical T2 พลาดไม่ได้ พินแดดมาต้องมั้ง เหลือสัก
อะไรวะ
6,000 5,000 แคส
เชี่ยโปรเหรอวะ มึงดู เหรอ
ลูเกอร์มีแล้ว
กูไม่เคยรอดระเบิดมาเลยตั้งแต่ชาติมา ชาติไอ้ เวอร์ชันใหม่เหรอ ไหนกอที่ กออะไรมึงแพงอะไรมึงอ่ะบ้าบอเฮียเดี๋ยวมึงคิดมึงเคียง
เดี๋ยวซื้อยังวะ
เหนื่อยแค่กอไม่ใช่
แค่นี้พอ เราไปเลือกปืนกันดีกว่าที่จะใช้ในวันนี้ เอาเป็นดอลฟินนะ SC ดีวะ เอาที่ก่อนแล้วกัน นี่กับลูกซอง เอาเครียดเลือกอะไรดี Tactical
ดอก
ไปลุยกันเลยดีกว่านะ
มันสาวเลย
เราเจอห้องแล้วนะครับ โอ้ไม่ได้วอร์มเดียว
นี่ได้เป็น
ด่าด้าข้างหัวอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
เรียนเนี่ย นี่ กูบาจังเลยวะ เป้งโชหยี เหี้ยตาย
อ้าวเปิดมาก็เทพเลยวะ
เจ๊เต๋าอะพอรู้จัก
บักขาเอ้ยบักขา
ล้านมึง
What the fuck? What the fuck man? เอ้าเปิดมาก็ที่หนึ่งเฉยเลย ใครวะเมื่อกี้ หัวแตกสไน ยศเพชรยศดอกกันสักนั้นทีเราจะบังยศเพชร ดักรอดักรอมันก็มา ไม่ตายกากเอ้ย โอ้อาจจะไม่ได้ค่อยได้ยินนะ ยิงมาสิครับพี่ครับ เอ้าตาย
ลาว
เรามาเล่นลูกซองในด่านหัวบ้างดีกว่า นะสับสนหนึ่งครับ เดี๋ยวไปหาด่านซ้อมเล่นกันดีกว่านะ ด่านนี้รู้สึกไม่ไหว สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน พ่อมันชื่อมีดเลยไงวะเฮียเอ้ย เอ้ามั่วถูกเฉย เฮ้ยปืนอะไรวะทารอส ปืนน่าจะเป็นปืนเก่า ละย้อมสีใหม่ ใครผ่านหน้าบ้าง โอ้โหเต็ม เทพบุตรที่สี่นะฝั่งนู้น โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลับกันตายหามาแล้ว
มึงดูจากที่มาแล้วมาแล้วคน ผม
ยิงไปยิงไปยิงไปอย่าแพ้อย่าแพ้ โอ้โหเอ้ยใครไปเลยหลัง ลืมใส่หน้ากากด้วยไอชิบหาย
เข้าสงกรานต์เล่นไหนพวกนี้ กูเล่นไอ้นั่นเอง
โอ้ปั๊มรัวๆโคเรียคิง
ทำไม ปากไง
สไปเดอร์แมน
กอง
โอ้โห ที่นู้นจะเท่ทั้งนั้นเลยนะเฮ้ย
เดี๋ยวว่าเพื่อนลาวอยู่ที่กี่แบบนี้เราจะเล่นจริงได้อีกไม่กี่ตัวมึงขึ้นเข้ามา
เท่านี้ก็พอมั้ง แย่งกับคิววะเนี่ย
ระเบิด
ใครเป็น
โอ้โหมึงไปพ่อตาย
ห้อย เอ้ยมีอาร์คเลยวะอาร์คลาตีสวัสดิ์ แคนมันเหรอเอาไม่มีแคนนี่หว่าแต่ เฮ้ยฟาร์มาร์ใคร มีฟาร์มาร์ด้วยเหรอ
ครับ
เฮ้ยใครมา กูเห็นนะว่ามันมีตาไอ้สัตว์ โอ้ เฮีย มึงกัดกูเลยเถอะไอ้สัตว์
ตายยังวะยัง
โอ้48ต่อไป14เลขมงคลว่ะสลับกัน ลองเปิดเลเซอร์ไปยิงดิมันแม่นจริงเปล่าวะ ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรกันเลย
ว่ามึงจะแป๊ก
สไปเดอร์แมน นี่ เอ๊ะต้องพิมพ์คำนี้ก่อนถึงจะเป็นสไปเดอร์แมนได้ของแท้สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
สวย
สไปเดอร์แมน
โอ้ เหี้ยสาม
เป็นสไปเดอร์แมนแล้วยัดเข้
สีไหม
ไม่ได้เป็นสไปเดอร์แมนเลยกู แพ้ครับ กัดพ้นโดยเห็นได้ชัด
หน้ากากเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวนะ ไม่นี่ก็มีนี่วะ รู้แล้วกูลืมซื้ออะไร ตาย ใช้ยาเลยนะ ตังค์มีบักฮา
บุ๊ก
เฮ้อ55,000สัตว์
แต่งเก้าของวันนี้ ยิงเลย
ไปหาดานซ้อมเล่นกันเถอะ สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน
เล่นเบียร์ เล่นอะไรนะ
สามบั้งสี่จุด แต่ยอมรับว่าเรากากนะครับเราก็เลยเข้ามา ได้แล้ววะโอเคเดธแมท เอา เฮ้ยแล้วก็ไม่กากในลูกซองแหละ ใครเรียกวะ อะไรมึง อยากเล่นเหรอกูไม่ให้ เออเอาเฮียมาข้างๆก็ไปบอกเลย
ยิง
น้องมีเอฟเจที่เขาบอกว่าสับไวมาก
ไม่ได้
มันจะไวจริงเปล่า เฮ้ยเฮ้ยไซเลสตาเดชบุฟาเตอร์ฟาด ไม่เล่นละ ทำไมมันเล็งแต่เราวะ
แล้วผมล็อก
สมน้ำหน้าควาย ลองสับที่ลองสับ เอ้ยก็ไวดี อีฆ่ากูเยอะมึงบักฮา เราทำว่า เครียดถึงด้วย ชิบหาย หน้ากากทุเรียนก็มาว่ะ เอ้าสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ขึ้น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  ให้เด็กมันเกิดบ้างให้เด็กมันเกิดเอ้ย อยากให้เบาตอนนั้นนะเอามึงก็มีนี่หว่าควย แอบไม่เนียนนะน้อง ตบด้วยดามปืน เสียงยั้งมาเนี่ย
โอ้ยเหี้ยสามลูกไม่มาทั้งตัว โอ้ย คือ
ไม่ตายชิบหายเอื้อ ทำไมเรากากับมันเฉยเลยคงจะไม่ได้ยินเสียงหรอกตอนนี้
ทำไมพี่
ได้ยินแล้วมั้ง
ได้
โอ้โหมึงเป่าเต็มหัวเลยประสาทนะ
โอ้โห
ฮ่าโอ้ยเหี้ยหนึ่งดาวอ่ะชิบหายแล้วไง กูแพ้แบบจันไร
โดนปะโดนปะ
มึงบุกมาฐานเลยกูไม่กลัวมึงอย่าออกไปดิไอ้ควาย
ไม่จบเลยพี่ ไม่ได้บอกครับ ใช่ปะ
แม่งคนเกิดสนามแล้วแม่งเสียงโคตรดังเลยบักฮา หนึ่งดาวกูฆ่าได้แล้ว
โอ้โห
ใครมายิงข้างหู หัวแตก ทีมเราไม่ก็ตายมันก็ตายหมดทีเลยเว้ยพอจะเกิดแม่งก็ไอ้พอจะฆ่าแม่งก็ฆ่าหมดที มาสเตอร์วาลาพอล แสดงว่าโตแล้วมาสเตอร์แล้วเรายังใช้แค่ตืดๆอยู่เลย
พอเดี๋ยวจะตาย
มึงมาทำไมครับพี่ครับมาทำไมครับ
โอ้
ไอ้ทุเรียนเอ้ย อ๋อเร็วๆเขาสิครับรีบทำสกอร์ก็ได้แล้วครับ สกอร์เน่ามากทีมโก ของฮา เออแต่แบบนั้นดิ เออแบบนั้นลูกพ่อ แม่ชีวิตยังอยู่สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน ต้องใช้คำเดิมนะ ขึ้นไปมันขึ้นไป โอ้เกลียดอะไรทุเรียน ปลาค่าทุเรียน มันปลาแฟดบ่ได้ดอก
เออ ค่อยมาบอกแอนนี่ก่อนเด้อ
สไปเดอร์แมน
8.9พี่8ก็8 9
ดีกว่าร้อน อยากออกเกมมาก ชิบหาย
ผมก็มารับพวกกู
ไม่รู้อะ
ตอนนี้เลย
ไม่ต่อหรอก
เขียนเพลงที่พ่อเกิด
มา เราจะเปิดปืนอะไรดีแล้วมันเจ้าเก่าเจ้าเดิมทั้งนั้นเลย
ไม่รู้ว่ะแต่ผมไปอยู่นั่นแกนั่นแม่งไอ้เหี้ยทัฟฟี่เนี่ยโคตรแม่งโคตรแม่นอ่ะไอ้เหี้ย
เปิดอันนี้แล้วก็ไป โคตรสิ้นเปลือง
ยิงแม่งยิงโคตรแบบ
ซื้อนี่ว่ะ
ตัวท็อปเลย
ฟินแดด เอ้าไปกดใช้ทำไมวะเนี่ย ปืนเยอะเหลือเกิน หากกูเปิดสไนด์ได้เอาแถมให้ คิดว่ากูซื้อเดี๋ยวละซื้อผิด โอ้ยแคทปลดแม่งไปเลย ไปเราพร้อมแล้ว ไอ้เหี้ยนี่เว้ยกวนตีน
ตรงกลาง
อาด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 า เดินดงหลงทาง ไม่เล่น
โอ้ยาวผมเองแล้วเนี่ยเฮ้ยหลุดยาวสองยาวสอง
ตาตา
ตัว
ตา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 ดาดาดา
ข้าวหลังเลยผมดูสามแยกให้
จุดนาทีที่เรา ยังแพ้
สวย แยกตาย โอ้ ประตู
ตะเกียนสไปแล้วเว้ย
โทษนะพี่เมื่อกี้แม่งช่วยนายเอกไม่ทันอ่ะแม่งยาวมาก่อน สามทีสามแยกตัวนึง ยาวยาวยาวตัว
กากเลยที
ตาย
ผมนึกว่าแค่เดียวกันหมดแล้วดีกว่า
ห้องเขียวกลางเขียว
หัวร้อนเอ้ยแต่มันเราชนะนะ
อยู่ไหนวะ ยาว
เอมาคา It's right up with the wonder the crowd เดี๋ยวไอ้เก่งอาร์ไอ้เก่งอาร์ตนี่เดี๋ยวเจอยัดหนึ่งเพชร คิดว่าเล่นเก่งไงน้อง
ไม่ตายวะ
คิดว่าเล่นเก่งไงน้องฮะ ป่ายัดใส่
โอ้สามแยกตัวมันเข้าพร้อมกันนะตัวกับสามแยก จบแล้วแทงหัว
มึงลุมกันกี่คนบ้าวะขา เฮ้ยเราต้องสักวันเราต้องอยู่ที่สองเอ้ยสามที่สามก็เคยพอละ เก็บเป็นพวกไว้นะครับ เปิดทำงานเลเซอร์ไว้ เจ็ดแม่ลาดกูปะค่ะ
โอ้ยแดงหมูชอบ
จะไปดักรอผู้คนกันนะครับ ปะท่าปะท่าอ่ะปะท่า ฮ่อเครียดสกิป มา ผู้ขาวจริงเว้ย
ตามไปเลย โอ้โหเหี้ยอย่าขาแย่
แล้วไม่โดนวะ
เป็นบั๊กเป็นบั๊ก
เดี๋ยวมาดูลายปืนแป๊บ โคตรสวย
พ่อขวด มา ไม่โดนปล่อย
มึงได้อยากหัวฮะอ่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 ะโอ้โหกากเอ้ยทีอีกแล้ว ไอ้เหี้ยนั่นกูแค้น
เดี๋ยวค่อยขวาโอเค
ทำเหี้ยอะไรครับเพียบ วิ่งไปตีถึงฐาน
ขึ้นเอขึ้นเอขึ้นเอ ขึ้นเอระเบิดก่อน
เครียดเครียด
โอ้โห
บุกเอ้ยไม่บุกละ แล้วเฝ้ารอคอยที่ฐานดีกว่า
อยู่ห้อง เฮ้ยโค้งโค้งอ่ะโค้งอ่ะโอเค
เอาเฮ้ย ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ตายห้า
เดี๋ยวครับ
มันคืออีหยัง แล้วตอนนี้แต่เดี๋ยวพอเดี๋ยวค่อยจบคลิปแล้วกัน
มาแล้วครับ ไม่เลย
พี่นุ๊กเล่นตัวไหนวะพี่อ่ะ แล้วพี่กินเล่นตัวพี่เล่นตัวพี่นุ๊กอ่ะ
ผมเพิ่งงัดอัพมาได้
อันนี้ นี่นะ
ไม่คิดปกติ อันนี้ผมมานะผมเชื่อมันตัว
เจพี่มาบอก
ใครวะไอ้เหี้ยตกเอ้าได้ตัวนึง มึงเป็นใครมึงมาเล่นปืนพกกับกูอะมึงมาเป็นใครมึงเป็นใคร
อยู่บนอ่ะบนเติมเลยเสีย
ตาตาดาตาตาดาดา
รับพี่ได้ไหม
โอ้หลัง
แต่จะชนะเราไม่ต้องหัวร้อน เรามีสัจธรรมในตัวเองนะเราไม่หัวร้อน
อะไรอ่ะ
สัตว์ พกเกียนที่หาย
พี่นุ๊กพี่ขนมกันเอง ตอนเลย แม่ไม่กินหรอ ไม่พ่อเยอะ
ใช่พี่
ได้ละ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า